สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผม MARCOY สิรภพ เนาวนานที่ปรึกษาด้านการลงทุนจากธนาคาร Land and House วันนี้ผมจะมาเล่าข่าวที่เป็นบทวิเคราะห์ทั้งหมด 7 บลจ.ให้กับนักลงทุนฟังนะครับเราจะได้มาดูกันว่าแต่ละบลจ.เนี่ยเขามีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรนะครับวันนี้ มาดูกันว่าปัจจัยที่ตลาดกำลังจับตามองและให้ความสนใจ ซึ่งจะเป็นทิศทางที่จะกำหนด ราคาของตลาดในช่วงถัดไปจะมีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลยครับ ผมนำข่าวจากเรื่อง จากบลจ.แรกมาก่อนนะครับก็คือบลจ.ของกสิกรไทยนะครับก็คือเป็น weekly ประจำสัปดาห์นี้นะครับบทความออกมาเมื่อวันที่13คือเมื่อวานนี้นะครับ ไฮไลท์ที่เขานำมาขึ้นเป็นหัวข้อก็คือยอดส่งออกนำเข้าจีนเดือนสิงหา รุนแรงเหนือการคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ย ในเนื้อหานะครับเขาก็มีการพูดถึงว่า พอยอดส่งออกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็แน่นอนว่า <coughs> หมายถึงเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีเม็ดเงินที่ไหลเข้าไปในจีนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปรับตัวมากขึ้นมากว่าเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องที่ทางตลาดเนี่ยให้ความสนใจเช่นเดียวกันก็คือ ECB นะครับมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายแต่ส่งสัญญาณในการลด QE ECB เนี่ยก็คือธนาคารกลางของทางยุโรปนั่นเองที่เขาจะ คอยกำหนดเรื่องของนโยบายทางการเงิน ทีนี้ครับความสำคัญก็คือเขายังคงไว้ที่ 0% ตามที่ตลาดเขาคาดไว้เลย แต่ว่าเรื่องการที่เขาจะลดวงเงิน QE นะครับหรือว่าเป็นการลดเรื่องของการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็จะลดลง จากปัจจุบันที่ 80,000 ล้านนะครับ ซึ่งก็จะลดลงมาอยู่ภายใต้ ไตรมาส ในตัวเลขก็คือค่อยๆลดลงมาครับแบบนี้ ซึ่งถามว่ามีความลดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็ยังไม่ได้ถือว่า กระทบกับตลาดแบบที่ทำให้ตลาดกังวลจนเกินไป หัวข้อที่3ภาคแรงงานสหรัฐยังแข็งแกร่ง แต่เงินเฟ้อพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ เรื่องนี้นะครับเราจะสังเกตว่าในจังหวะที่เศรษฐกิจเขามีไซเคิลในการขึ้นในการลงเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอยู่ในเฟสของการที่ early phase ก็คือช่วงที่เงินเฟ้อค่อยๆไต่ขึ้นมาการจ้างงานค่อยๆกลับขึ้นมาณปัจจุบันเนี่ยครับเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นมาสูงมากเมื่อเทียบกับอดีต แต่ถามว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของอัตราการจ้างงานนะครับก็คือ เขาก็จะดูตัวเลขของ ผู้ขอสวัสดิการแล้วก็จะดูเรื่องของกำลังแรงงานที่อยู่ในระบบปัจจุบันซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการ ระบุตัวเลขว่าผู้ที่เข้าขอสวัสดิการว่างงานก็ลดลงสู่ระดับ 310,000 รายในสัปดาห์ล่าสุดซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบ 17 เดือนตั้งแต่เกิดโรคโควิด -19 แพร่ระบาดตั้งแต่เดือนมีนาคม 63 นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็คือ จริงๆแล้วเขาก็มองว่าตัวเลขมันยังสามารถต่ำได้มากกว่านี้อีกครับทีนี้ต้องมาดูว่านโยบายทางการเงินที่จะเกิดขึ้นจากการประชุมของเฟดในสัปดาห์หน้าครับเขาก็จะดูตัวเลขเรื่องของการจ้างงานแล้วก็ดูเรื่องของตัวเลขของเงินเฟ้อเอามาเปรียบเทียบกันแล้วก็จะมาเป็นตัวกำหนดนโยบาย2เรื่องนั่นก็คือเรื่องแรกก็คือการ ลดวงเงิน QE กับอย่างที่2ก็คือการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยซึ่งถ้าเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆตามตลาดเนี่ยเขาก็มีการรับรู้ข่าวไปแล้วว่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยเนี่ยครั้งแรกสิ้นปีหน้านะครับแต่ว่าการลดวงเงิน QE อาจมีความเป็นไปได้สูงที่จะลดในสัปดาห์หน้า ต้องมารอดูเรื่องของการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าทันเป็นต้นไปนะครับ หัวข้อที่4ครับ GDP ญี่ปุ่นกลับมาขยายตัวครั้งแรกในรอบ2ไตรมาส นะครับญี่ปุ่นเนี่ยคือตั้งแต่รับรู้เรื่องของการลาออกของนายกรัฐมนตรีเนี่ย ราคาของตลาดหุ้นนะฮะก็พุ่งแบบขึ้นมาประมาณ 10% ได้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่า ก็มีเป็นโอกาสอันดีนะครับในการที่นักลงทุนท่านไหนเนี่ยอยากจะเข้าไปในช่วงนี้ผมก็มองว่าโอเคมันก็ขึ้นมาในระดับนึงแล้วนะครับแต่ถ้าลงทุนใน long term เนี่ยก็ถ้าเราเชื่อมั่นในญี่ปุ่นก็สามารถค่อยๆทยอยสะสม ไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น4หัวข้อนี้ทางกสิกรมองว่าอย่างไรบ้างนะครับ Fund of the Week หุ้นต่างประเทศ ความกังวลต่อแนวโน้มการลดวงเงิน QE เนี่ยทำให้ตลาดหุ้นโลกปัจจุบันนี้เกิดการผันผวนอย่างมากนะครับไม่ได้เป็นขาขึ้นเสียทีเดียวแต่ก็ไม่ได้เป็นขาลงไปซะเสียทั้งหมดก็ยังคงเป็นในมุมของการไซด์เวย์นะครับ ก็เลยต้องมาดูว่า ตลาดหุ้นจะไปในทิศทางไหน ถึงแม้เศรษฐกิจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่การที่เศรษฐกิจปรับตัวเพิ่มขึ้นมันต้องมาดูเรื่องของเงินเฟ้อกับเรื่องของการจ้างงานไปด้วยนะครับในเรื่องของความสำคัญจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังเป็นต้นไป กองทุนที่เขาแนะนำเนี่ยยังคงเป็นในทางด้านของนะครับ KG Income KGA กลุ่มนี้จะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่อยากกระจายความเสี่ยงกองทุนนี้จะเป็นพวกกลุ่มบอนด์แล้วก็จะเป็นการผสมในหลาย asset เข้าไปเพื่อกระจายความเสี่ยงนะครับผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงมากเท่ากับการลงทุนในหุ้นเพียวแต่ว่าก็เป็นการกระจายความเสี่ยงไปได้อย่างสมเหตุสมผล ส่วนกองทุนที่เขายังคงขึ้น list มาไว้นะฮะผมสังเกตแล้วก็ยังคงขึ้นเป็น K China นะครับแล้วก็เป็น K Asia แล้วก็เป็น K Tech นะครับก็จะมี K เวียดนามนะครับก็ เขามองว่าสะสมในจังหวะที่ตลาดย่อตัวนะครับเขาก็ยังคงมุมมองว่ายังชอบในหุ้นจีนมากกว่านะครับนี่คือมุมมองกสิกรไทยผมเห็นเขาก็เล่นคอมเมนต์แบบนี้มาได้สักพักใหญ่แล้วนะครับส่วนหุ้นไทยเนี่ย เขาก็แนะนำเป็นกลุ่ม K-Star ซึ่งกลุ่ม K-Star เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Strategy นะครับเป็นกลุ่มหุ้นที่มีการปรับพอร์ตไปปรับพอร์ตมานะครับซึ่งถ้ามาดูไส้ในเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูให้เรื่อยๆอีกทีนึงว่าแล้วใน K-Star เขาลงทุนในหุ้นอะไรบ้างนะครับก็ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วนะครับผมพามาดู ในตัวที่บ่งบอกว่าเขาคัดเลือกหุ้นหรือกองทุนอะไรนะครับ K-Star ก็มาดู K-Star ครับ กราฟก็ถือว่า มีความ ผันผวนไปตาม SET Index นะครับแทบจะวิ่งใกล้ๆเคียงกันซึ่งถ้าอยากรู้ว่ากองทุนนี้เนี่ยเปรียบเทียบเป็นอย่างไรกับเซ็ต50นะครับก็เราก็เทียบกับทางด้านของ K-SET 50ได้เลย ครับก็มาดูว่าเขาเป็นดัชนีที่หนีหรือไม่หนีเนี่ยเราดูจากกราฟเป็นตัวหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่าน่าจะเป็นกองที่เป็น Active นะครับถ้ามาดูทางนโยบายนะ น่าจะเป็นกอง Active นะครับเพราะว่าเส้นเนี่ยมีความที่มี Error Trigger ค่อนข้างสูงนะครับไม่ได้เป็นเส้นเดียวกันไปเสียทั้งหมดครับ ส่วนทางด้านของหน้าหุ้นมีการลงทุนอะไรบ้างในฝั่งของ K-Star นะครับก็มีปตท.มีแบงก์กรุงเทพมี KCE มีท่าอากาศยานไทยแล้วก็มี กรุงเทพดุสิต Medical Service นะครับ เพราะนั้นก็เป็นกองที่ทางกสิกรเขา recommend ในการสะสมเพราะว่าคาดการณ์ว่าผลประกอบการจะเติบโตต่อเนื่องในปีหน้าเป็นต้นไป กลุ่มตราสารหนี้ต่างประเทศมองว่าอย่างไรบ้าง อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาอายุ 10 ปีเนี่ยก็ปรับตัวเล็กน้อยอยู่ในกรอบ 1.3 ถึง 1.4 ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในกรอบที่เท่าไหร่ผมพามาดูให้ครับจะได้เป็นมุมมองที่อัปเดตเป็นภาพชัดเจน และทางกสิกรยังคงมองว่ายิวมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวต่อแล้วก็เป็นปัจจัย ลบต่อราคานะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็การถือพวก High Yield Bond นะครับก็น่าจะมีการเลี่ยงเรื่องของการขึ้นของบอนด์ยิวได้ดีกว่านะครับ เพราะนั้นก็ยังคงแนะนำเป็น K-Fix Pro ส่วนตราสารหนี้ไทยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตราสารหนี้ไทยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางกับของสหรัฐที่ยังทรงตัวบลจ.กสิกรก็มองว่ากระทบในด้านราคาระยะสั้น แต่ว่ากองทุนที่เขาอยากจะได้คอมเมนต์เนี่ยก็อาจจะมีการเอาชนะตลาดได้ในระดับที่น่าพึงพอใจก็แนะนำเป็น K-Fix Plus KSF Plus เป็นต้นนะครับในมุมมองของ Commodity ราคาทองคำปรับตัวลดลงจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่ 2.11% นะครับ ปิดไปที่ 1,787 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับการแข่งค่าของดอลลาร์ของค่าเงินดอลลาร์ก็เป็นตัวกดดันราคาทองคำ นะครับแล้วก็เรื่องของการที่ทางคุณสีจิ้นผิงกับทางคุณโจไบเดนเขาติดต่อคุยกันเนี่ยมันเป็นบรรยากาศเชิงบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ย เขาถือทองนะครับในฐานะที่ว่าทองเนี่ยกินเรื่องอยู่3เรื่องนะครับ1คือเรื่องความกลัวถ้าตลาดกลัวคนจะถือทองนะครับ2เงินเฟ้อถ้าเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นคนจะถือทอง3ก็คือเรื่องของ real yield นะครับ real yield เขาก็จะนำเรื่องของทางด้าน เอา พันธบัตรรัฐบาลจับตั้งลบกับเงินเฟ้อนะครับ real yield เป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งปัจจุบัน real yield ก็เดี๋ยวผมมาดูอีกทีนึงว่าปัจจุบันเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบครับมีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นจากก่อนหน้านี้เจอพายุไดอานะครับที่สหรัฐทำให้ เรื่องของการผลิตน้ำมันเนี่ยก็ยังคง supply ลดลงไปนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดของทางบลจ.กสิกรครับผม ถัดมาเดี๋ยวผมจะพามาดูทางด้านของ SCB นะครับ SCB Highlight มีมุมมองว่าอย่างไรบ้างนะครับจริงๆข่าวก็จะเป็นมุมมองทางด้านเดียวกันผมมองว่าทางด้านกสิกรเนี่ยแนะนำ ของ ข้อมูลเนี่ยได้ดีพอสมควรเพราะฉะนั้นผมจะข้ามมาดูทางด้านของกองทุนที่เขา recommend ให้นะครับ แนะนำลงทุนมีอะไรบ้างมีหุ้นจีน H share ครับในกลุ่มของทางฮ่องกง นะครับเพราะว่าเขามองว่ามุมมองของราคาหุ้นเนี่ยได้สะท้อนข่าวร้ายไปเรียบร้อยแล้วจากกฎหมายควบคุมบริษัทเทคโนโลยีจีน แล้วก็ส่งผลให้ทางบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยที่มีส่วนสัดส่วน market share ในตลาดของ H share เนี่ย มีราคาที่น่าสนใจนะครับ ส่วนหุ้นสหรัฐอเมริกาเขายังมองแนะนำเป็นกลุ่มดาวโจนส์นะครับ ทางด้านหุ้นญี่ปุ่นนะครับเขามองเป็นหุ้นกลุ่มเล็กนะ ขนาดกลางและขนาดเล็กซึ่งเขามองว่าน่าจะเป็นตัวที่ปรับตัวได้ดีขึ้นในช่วงหลังนะครับอสังหาริมทรัพย์ก็ยังมองในเรื่องของการธีมเปิดเมืองนะเพราะฉะนั้นอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทีม BPIPF นะครับ LH T-Prop หรือว่าอสังหาที่ลงทุนในไทยและผสมกับทางสิงคโปร์เนี่ยก็มีมุมมองในเชิงบวกจากหลายๆบลจ.ในการแนะนำในการสะสม หุ้นไทยเป็นการคงน้ำหนักหุ้นยุโรปเป็นการคงน้ำหนัก หุ้นเกาหลีหุ้นอินเดียทองคำเป็นการคงน้ำหนักนะครับ ส่วนชะลอการลงทุนเนี่ยเขา มองเชิงลบกับทางตราสารหนี้ ทั้งในไทยและต่างประเทศจากมุมมองของการที่ลดวงเงิน QE และดอกเบี้ยมันจะเด้งนะครับขอโทษครับตัวยิวพันธบัตรรัฐบาลจะเด้งนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวของ IPO กอง Fixed Term เป็นต้นนะครับและนี่คือข้อมูลจากทางบลจ.ไทยพาณิชย์ถัดมาครับบลจ.วันผมค่อนข้างให้มุมมองเชิงบวกกับทางบลจ.วันนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างแม่นพอสมควรแต่ทีนี้เนี่ยก็คือในมุมมองเชิงบวกของเขาเขามีแบบมุมมองเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างมารับชมกันเลยครับ เขายังคงมุมมองเดิมนะบลจ.วันอยากให้นักลงทุนเนี่ยรับความเสี่ยงในระดับปานกลาง ยังคงมีมุมมองเชิงตรงที่ว่าระมัดระวังเรื่องของการที่เงินเฟ้อนะครับออกมาเนี่ยก็ จะทำให้ตลาดมีการผันผวนนะครับเพราะฉะนั้น asset allocation ของทางบลจ.วันเขามี overweight นะครับในกลุ่มของหุ้นต่างประเทศแล้วก็ปรับตัวลดลงจากทางของหุ้นในไทยนะครับก็คือหุ้นต่างประเทศจาก 35% เป็น 37% นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นโดย overweight ไปทางหุ้นญี่ปุ่นนะครับผมก็ใช้ recommend นี้ กับนักลงทุนเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วก็เป็นจุดที่สามารถ take profit ได้มากพอสมควรนะครับแต่สำหรับณตอนนี้เนี่ยผมมองว่าหุ้นญี่ปุ่นก็รับรู้ข่าวไปนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยหลายๆโบรกก็เริ่มกลับมาให้มุมมองเชิงบวกในการสะสมในหุ้นญี่ปุ่นนะครับซึ่งผมอาจจะเป็นมุมมองของ contrarian นะครับก็อาจจะเป็นการสวนนิดนึงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอัตราของ win rate เนี่ยไม่ได้เป็น 100% เสียทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ผมยังคงมีการปรับมุมมองอย่างใกล้ชิดนะครับ บลจ.วันแนะนำกองทุนอะไรบ้างนะครับก็มี One Japan นะครับ One Japan ก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่และขนาดกลาง เวียดนามครับแล้วก็จะมีกลุ่มเอเชียยกเว้นญี่ปุ่นหุ้นอเมริกาพันธุ์แท้หุ้น global ทั่วโลกนะครับแล้วก็จะเป็นหุ้นกลุ่มที่เป็น sector กลุ่ม growth นะครับแล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นเซ็ต50แล้วก็จะเป็น ตราสารหนี้เป็นต้นและนี่คือข้อมูลจากบลจ.วัน ถัดมาเป็นบลจ.ของ UOB ฮะบลจ. UOB เนี่ยเขาจะเป็นการสรุปข้อมูลย้อนหลังมากกว่าไม่ใช่เป็นการ prediction ไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นนะครับ ข้อมูลข่าวจะเป็นข้อมูลข่าวที่คล้ายๆใกล้เคียงกันเป็นการสรุปข้อมูลย้อนหลังนะครับแต่ผมก็นำมาให้ดูก่อนว่าหน้าตาของบทวิเคราะห์ของบลจ. UOB ประจำสัปดาห์เนี่ยเขามีมุมมองอย่างไรและก็สไตล์ของเขาเป็นแบบไหนนะครับจะเป็นสรุปย้อนหลังจะไม่เป็นการ prediction ไปข้างหน้านะครับ ซึ่งก็เป็นการที่ ส่วนตัวของที่ปรึกษานะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดู channel นี้แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการลงทุนเนี่ยผมมองว่าเวลาเรา ดูข้อมูลให้กับนักลงทุนเนี่ยเป็นการสรุปว่านักลงทุน ที่ผ่านมาทิศทางเป็นยังไงบ้างนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะ เพราะเขาจะมีไอ้นี่ผมมองว่าหน้านี้ เป็นตัวที่จะส่งผล นะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับตัวเลขในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการขอเคลมนะครับเรื่องสวัสดิการการว่างงานนะครับ PPI นะครับ PMI นะฮะ แล้วก็เขาจะบอกว่ามุมมองในของตัวเลขต่างๆเนี่ยเขาจะส่งผลกระทบกับตลาดใดเป็นต้นนะครับผมก็มองว่า ข้อมูลของ บทวิเคราะห์ของ UOB ก็จะเหมาะกับทางที่ปรึกษา มากกว่านักลงทุนนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่ผมนำมาประกอบในการ recommend ให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับจะได้ทราบที่มาที่ไปของการที่ผมอธิบายข้อมูลต่างๆให้กับท่านด้วยนะครับ นะครับนี่คือข้อมูลจากทางบลจ. UOB นะฮะมาดูทางด้าน Tisco นะครับ Tisco เนี่ยคือ ผมพูดตรงๆเขาค่อนข้างกักข้อมูลกับทาง Public นะครับแต่ว่าใส่ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็ม กับทาง internal use แต่ว่าทีนี้ข้อมูลที่ผมนำมาให้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นเชิง Public เพราะว่า ผมไม่สามารถนำข้อมูล Insider ออกมา ให้กับนักลงทุนได้นะครับมันผิดจรรยาบรรณนะฮะ ก็เป็นการสรุปไฮไลท์หัวข้อสีขาวนะครับก็คือ1ก็คือหัวข้อ Cryptocurrency ก็เริ่มมีการที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ของสหรัฐปรับตัวลดลง แล้วก็จะมีเรื่องของการที่หัวข้อที่3เนี่ยเป็นบทความจากทาง Lancet นะครับก็คือเป็น วงการทางการแพทย์ที่เขาระบุว่าวัคซีน boost เข็มที่3 mRNA ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม ไฟเซอร์โมเดอร์นานะฮะที่เราคาดหวังว่า อาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นจากการ boost เข็มที่3เนี่ยก็ราคาก็ปรับตัวลดลงมาจากเมื่อคืนค่อนข้างมีนัยสำคัญนะฮะปรับตัวแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมาเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนในเดือนสิงหาคมว่าจะมีการชะลอตัวหรือไม่นะครับอาจมีการคลายนโยบายเพิ่มเติม ทิสโก้นะครับก็ เสียดายฮะเขาไม่ได้มี ตัวที่เป็น recommend fund เข้ามาในของ เอกสารที่เป็น public นะครับก็น่าเสียดายฮะแต่ว่าเขาทำอินโฟกราฟิกค่อนข้างสวยผมมองว่าสวยที่สุดละนะครับแล้วก็ถ้า เป็นมุมมองของทางข้อมูล Insight เนี่ยเขาก็ค่อนข้างให้ข้อมูลกองทุนที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็หน้านี้จะเป็นข้อมูลสรุปข่าวครับ ไม่ได้เป็นการ prediction ไปข้างหน้าแต่อย่างใดนะครับก็น่าเสียดายครับไม่เหมือน ของบลจ.อื่นๆนะครับผม ก็ผมมองว่าข่าวที่เขานำมาสรุปแบบนี้อันนี้หัวข้อข่าวที่กระชับนะครับแล้วก็ list มาเป็น bullet แต่ละ bullet ที่ชัดเจนนะครับณปัจจุบันเนี่ยคริปโตเคอเรนซีนะครับเริ่มเป็นที่เข้าถึงของนักลงทุนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Bitcoin Ethereum Cardano Solana เป็นต้นเนี่ยก็ นักลงทุนก็จะเริ่ม รู้จักกันมากยิ่งขึ้นผมก็จะเริ่มนำมานำเสนอให้กับท่านจะได้ทราบตามกันว่าปัจจุบัน asset อีกคลาสนึงเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า cryptocurrency หรือว่า digital asset นะครับ ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลข่าวครับแล้วก็เป็นเรื่องของ investment highlight นะครับเป็นการสรุปข้อมูลแต่ว่าผมก็เล่าไปให้ฟังคร่าวๆแล้วนะครับเป็นข้อมูลเดียวกันกับทางบลจ.กสิกรที่เขาเล่าไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตข้ามไปนะครับ จะมีอันนึงฮะที่ผมมองว่าทางด้านเกาหลีใต้เนี่ยน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถทยอยสะสมได้นะครับเพราะว่า ดัชนีเขาลงมาต่ำด้วยเหมือนกันและนี่คือข้อมูลจากทางของบลจ.ทิสโก้นะครับมาดูของด้านทางไทยธนชาตินะครับ เขาก็คงยังมองเรื่องของ ในทางด้านไฮไลท์ที่น่าสนใจเนี่ยมีตรงนี้เลยที่ผมมองว่าหัวข้อข่าวอันเดียวเนี่ยน่าจะ ยืนพื้นได้พอสมควรนะครับ เขามีมุมมองเชิงบวกกับตลาด develop market แล้วก็เน้นทางด้านหุ้นหุ้ม cycle นะครับเพราะว่า น่าจะเป็นจุดที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับหรือว่ามีการฟื้นตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ ตลาดโดยรวมมีการปรับตัวลดลงนะ แล้วก็จับตามองเรื่องของตัวเลข CPI นะครับแล้วก็ตัวเลขต่างๆที่เป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจอเมริกาแล้วก็จะเป็นการ ทบทวนนะฮะดัชนีย้อนหลังให้ข้อดีของเขาก็คือเขามี ทบทวนให้เป็นแบบ1เดือนย้อนหลัง1สัปดาห์ย้อนหลังนะครับเพราะนั้น เวลาเราดูนะครับก็เราจะเห็นว่าทางอเมริกาเนี่ยปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็ประมาณ 2% ในรอบ1สัปดาห์ในรอบเดือนนะครับเพราะนั้นเนี่ย อาจจะมีจังหวะในการสะสมได้เราก็ได้ราคาที่ถูกกว่าก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันนะครับ ญี่ปุ่นฮะก็ปรับตัวขึ้นมา รุนแรงเหมือนกันนะ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงครับว่าจะสามารถไปร้อนแรงได้มากแค่ไหนคอสปีนะครับของเกาหลีใต้เนี่ยโอ้ราคาลงมาต่ำพอสมควรนะครับก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็จะเป็นการสรุปข่าวนะครับเรื่องของการประชุม MOFC นะครับเรื่องของการจ้างงาน มุมมองทิศทางของเศรษฐกิจยุโรปการประชุม ECB ผมเล่าไปแล้ว นะครับตลาดหุ้นเป็นยังไงของทางญี่ปุ่นตลาดจีนส่งออกได้ดีนะครับแล้วก็ราคาน้ำมัน มีการปรับตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทีนี้ผมมาดูเรื่องของ Core Portfolio ให้นะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับเขายังคงมุมมองเดิมนะ ผมเห็นทีม BG Core เนี่ยมาได้เดือนนึงแล้วนะครับยังคงเหมือนเดิม นะครับก็ มองว่าเป็นการลงชั่วคราวนะครับ KT Finance นะฮะก็เป็นลงทุนในฝั่งของ Finance นะครับแล้วก็มีทีม B Blue Chip ทีม BQ นะครับมีทีม B Euro SCB USA นะครับ UEV ของ UOB นะครับมี KT Energy นะครับเช่นเดิมนะครับ แนะนำทยอยสะสมเนาะ ส่วนกองทุนนะครับ เขามองว่าอินเดียขึ้นไปสูงมากขึ้นและญี่ปุ่นเพิ่มสูงมากขึ้นนะดูนะฮะมุมมองที่เขามองต่างชาวบ้านเลยนะครับ ชาวบ้านเขาเริ่มมี tactical call ในการเข้าอินเดียเข้าญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าทาง TMB มีการยั้งหน่อย นะครับ TTB บอกว่าจะสะสมได้เนี่ยก็เมื่อราคาย่อตัวนะครับไปไล่ราคาตอนนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ค่อนข้าง conservative นะครับ มุมมองที่ให้มุมมองเฉยๆนะฮะที่ Premium Brand นะ ESG Tech 1 UGG นะครับมองเฉยๆไว้นะครับปัก recommend แบบนี้ก็ไม่น่าถือนานเท่าไหร่นะครับ TMB CYF TMB ES China A กองนี้ลูกค้าติดกันเยอะมหาศาลมากนะครับเขาก็ยังคงให้ถือครองไว้ก่อน นะครับแต่ว่าจีนก็ยังคงออกมาตรการต่างๆกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะครับ G Green นะครับก็ผันผวนพอสมควร ก็เป็นการ recommend ในฝั่งของตราสารทุนนะครับแล้วก็นี่คือทั้งหมดของทาง TTB นะครับ ซึ่งในบลจ.สุดท้ายครับเป็นบลจ.ที่7ที่ผมได้เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็คือทางด้านของบลน.นะฮะ Finnomena นะครับเขาก็มีการออก long term technical call นะครับ โฟกัสหน่อยนะฮะโฟกัสนิดนึง long term นะครับไม่ใช่ short นะฮะไม่ใช่ middle นะฮะ long term นะครับ คือเวลาทางด้านผมสังเกตเนี่ยทางด้านบลน.เวลาเขาให้ technical อะไรก็ตามเนี่ยเขาจะใช้เส้น100วัน กับเส้น200วันในตัวราคาค่าเฉลี่ยของเส้นดัชนี ในการเป็นตัวคอเข้าและคอออกนะครับ ก็ ทีนี้เนี่ยราคาญี่ปุ่นขึ้นมาพอสมควรมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไปแตะ trigger ที่ทำให้บลน.เขาสามารถออก recommend buy ให้ได้ถามว่าเราได้ราคาที่มันสูงมากขึ้นหรือน้อยเนี่ยผมก็บอกว่าบอกได้ตรงว่ามันเป็น lagging indicator อย่างหนึ่งนะครับในการที่เขาออกแต่ว่าเขาก็ต้องการ make sure แล้วผมก็เชื่อว่าในการที่เขา prediction แบบนี้เนี่ยเขาเน้นแบบ long term คือ6เดือนถึง1ปีเป็นต้นไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ถ้าสำหรับใครที่ชื่นชอบในการ เข้าตามคอนะครับก็คือแบบราคาขึ้นมาจนถึงจุดหนึ่งแล้ว แล้วค่อย recommend ซื้อตาม หลายๆโบรกที่เขาแนะนำเนี่ยซึ่งผมก็เท่าที่เราเห็นกันนะครับ หลายๆโบรกก็เริ่มให้ recommend buy Japan นะครับแต่ว่าผมให้เข้าก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วแหละ ก็ ถ้าเรา make sure make firm แล้วนะครับแล้วก็เราค่อนข้างให้ความน่าเชื่อถือกับทาง Finnomena ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ขยับแบบ sideway down แล้วก็มีการ shooting up นะครับก็คือเป็นการที่เขาเรียกว่าเป็นดัชนีที่ปรับตัวเขาเรียกว่า bullish divergence นะครับเป็นต้นจากข่าวเรื่องของนายกรัฐมนตรี โยชิฮิเดะ สุกะลาออกจากตำแหน่งนะครับผม เขาให้เหตุผลอย่างนี้ เหตุผลและความน่าสนใจของตลาดหุ้นญี่ปุ่นในการทยอยสะสมหัวข้อแรกนะครับ คุณทาโร่โนโคะรัฐมนตรีกำกับดูแลการฉีดวัคซีนต้านโควิดเพื่อประชาชนคว้าคะแนนเสียงนิยมสูงสุดในการสำรวจความเห็นของชาวญี่ปุ่นล่าสุดว่าใครสมควรเป็นนายกรัฐมนตรี ก็คือเรียกง่ายๆว่าคนนี้ก็คือตัวเต็งนะครับเป็นตัวเต็งที่จะได้เข้ามาเพราะนั้นเขาเลยให้มุมมองว่าโอเคน่าจะมีการ take action ได้ไหวเพราะว่านายกคุณทาโร่ที่เป็นตัวเต็งน่ะเขามีอายุที่ค่อนข้างน้อยกว่านะ50กว่าแล้วนะครับ ก็มีอายุที่น้อยกว่านะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอินโฟกราฟิกที่เขานำมาดูให้นะครับ ก็แซงหมดเลยนะครับ แล้วก็หัวข้อที่2ก็คือจะเป็นชาวญี่ปุ่น 50% เนี่ยรับวัคซีนครบ2โดสแล้วนะครับนำเสนอข่าวโดยรอยเตอร์นะครับ หัวข้อที่3ครับก็คือ GDP มีการคาดการณ์หรือ consensus จากทาง Bloomberg เนี่ยว่ามีการเติบโตเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ 2.5 ขึ้นมาถึง 2.6 นะครับ ก็เลยคาดการณ์ว่า GDP เพิ่มก็จะสะท้อนมาที่ราคาหุ้น ก็เป็นไปตาม cycle ที่ ล้อไปในมุมมองเดียวกันนะครับ แล้วก็หัวข้อที่4ครับนอกจาก GDP แล้วเนี่ยจะมีเรื่องของ EPS ก็คือ earning per share GDP โตแต่ว่ากำไรของหุ้นไม่โตก็เท่านั้นราคาหุ้นก็ไม่วิ่งหรือวิ่งก็วิ่งไม่เสถียรนะครับก็เขามีมุมมองว่ามีการปรับในมุมมองเชิงบวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม หัวข้อที่5ฮะ หาไม่ง่ายครับที่ดัชนีหุ้นใดในโลกเมื่อเปรียบเทียบกับ S&P 500 นักวิเคราะห์ปรับเพิ่มประมาณการมากกว่าบริษัทใน S&P 500 ต่อเนื่องนับตั้งแต่ต้นปี 21 นะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Top Topic ดัชนีของญี่ปุ่นนะครับซึ่งสะท้อนความสามารถในการสร้างกำไรของญี่ปุ่น นะครับก็เป็นมุมมองที่ นำมาเป็นจุดที่ support ในการให้นักลงทุนเนี่ยทยอยสะสมนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะได้เห็นนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของทางเทคนิคนะครับก็มีการชุดตัวเหนือค่าเฉลี่ย ขึ้นมาแล้วก็มีการตัดกันของเส้น MACD เหนือศูนย์นะครับ RSI ขึ้นมาอยู่ในโซน overbought นะครับแล้วก็ทางด้านราคาค่าเฉลี่ยก็เรียกง่ายๆว่าเส้น 20 วันขึ้นเหนือมากกว่าเส้น 50 และ 100 วันเป็นสัญญาณในการ high หรือว่าการไต่ของราคาขึ้นไปนะครับเป็นต้นครับ หัวข้อที่ 7 ก็คือการเป็นการ break high ซึ่งเขาก็เป็นการที่ส่งสัญญาณเรื่องของ buy signal เองนะครับ เราเป็น lagging indicator อย่างหนึ่งครับถ้าเราชื่นชอบก็สามารถเข้าไปสะสมได้ใน กรุงศรี H78 นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่มาฟอยนำมารวบรวมให้นะครับก็ ขอสงวนในทางด้านของ LH Advisory แล้วก็ LH Fund นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการ bias ไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทีนี้ผมลองไปดูข้อมูลก่อนว่าผมสามารถนำมาเล่าตรงนี้ได้ไหมนะครับเพราะว่าผมอยู่ทางด้านของ LH ด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลที่เป็น internal use ผมอาจจะไม่สามารถนำมาเล่าให้กับทางนักลงทุน ฟังได้ในรูปแบบของ public นะครับก็ ข้อมูลทั้งหมดมีประมาณนี้ครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา รับชมข้อมูลตรงนี้แล้วก็เป็นนักลงทุนทุกๆท่านที่มาคอยดูแลอยู่นะครับในสัปดาห์หน้าจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจต่อไปหรือว่ามีปัจจัยการลงทุนใดๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมก็จะเริ่มหยิบนำมาเล่าให้กับท่านได้รับฟังรับชมอย่างทันสถานการณ์นะครับก็ ข้อมูลสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบพระคุณนักลงทุนทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนอย่างดีเสมอมานะครับแล้วก็มีโอกาสคงได้พบกันได้บริการกันนะครับอย่าง face to face นะครับเพราะว่าณช่วงนี้ก็ work from home กันพอสมควรในช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยมีโอกาสคงจะได้บริการซึ่งกันและกันสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ